เอาละครับ สวัสดีครับผม กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้นายแทนจะมาชวนทุกคนทำแกงขี้เหล็ก ดอกขี้เหล็กดีกว่า ดอกขี้เหล็กกับใบขี้เหล็กนิดหน่อย พอดีอย่างที่บอกครับ ผมไปซื้อของร้านป้าดำมาเนี่ย เนี่ยขี้เหล็กเนี่ยครับ มาจากต้นที่บ้านป้าดำนะ เขาก็ เก็บมาขายแล้วก็ต้มมาให้เราเรียบร้อยเลย ป้าดำบอกว่าพร้อมแกง ต้มไปแล้วสองน้ำ และทีนี้วิธีการง่ายๆของผมนะครับ ก็จะมีเครื่องแกงนะครับ มีเครื่องแกงเผ็ดนะครับ มีกระชาย มีน้ำปลาร้า สำหรับคนที่ไม่กินปลาร้านะครับ ก็ใช้เป็น ปลาเค็มได้ฮะ ปลาอินทรี และส่วนนี้ก็คือผมวันนี้ผมจะใส่ แกงใส่เนื้อปลาทูนะครับ ปลาทูนี่คือผมทอดเรียบร้อยแล้วแกะเรียบร้อย เครื่องปรุงก็มีไม่เยอะครับ วันนี้ใช้กะทิอัมพวากับกะทิลอยไทย น้ำปลานะครับ แต่ก่อนอื่นผมจะต้องโขลก ตัวกระชายนี่ก่อนครับ กระชายหนึ่งถ้วยเลยนะครับ แล้วผมจะใช้พริกแกงประมาณ สามช้อนโต๊ะเลยนะครับวันนี้ เพราะว่าต้องการความรสรสชาติที่มันเข้มข้นนั่นนะครับ เอาละครับ พอตำกระชายของเราละเอียดแล้วนะครับผม ก็จะใส่ พริกแกงเผ็ดนะครับ ประมาณสามช้อนโต๊ะเลย วันนี้จัดหนัก จัดเต็ม ต้องมีความ ถึงเครื่องอยู่ โขลกต่อครับ ให้สองอย่างเข้ากันนะครับ อ่าแล้วทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการแกงนะครับ เนื่องจากวันนี้เราใช้กะทิกล่องนะครับ กะทิกล่องเนี่ยจะไม่แตกมันเท่ากับกะทิสดนะ เพราะฉะนั้นผมจะช่วย อ่า ให้เขาเนี่ย แตกมันนิดๆ ก็คือใช้ กะทิของไอ้น้ำมันน้ำข้าวคิงนะครับ แล้วก็พริกแกงที่เราตำไว้ลงไป โอ้เสียงเครื่องบินดังมาก ช่วงผัดพริกแกงตัวนี้ก็คือ ใช้ไฟอ่อนนะครับ แล้วก็หล่อกะทิไปได้เรื่อยๆเลยครับ อ่าละ ทีนี้ก็ผัดให้เครื่องแกงหอมเลยนะครับ เอาละฮะ นี่แหละครับ พอเราผัดเครื่องแกงกับกะทินะครับ แล้วผมก็ใส่น้ำมันไปด้วยนิดหน่อยนะครับ น้ำมันรำข้าวคิงนะครับ น้ำมันรำข้าวเนี่ยดีฮะที่เขาไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นมาแฝงฟอร์มนะครับ อืม หอม ทีนี้ ใส่แล้วครับ ทั้ง ดอก ขี้เหล็กแล้วก็ใบขี้เหล็กกันนะครับ ยอดขี้เหล็ก ก็ทำมาผมถุงละสิบบาทอ่ะ อื้อหือ ตายแล้ว แล้วทีนี้ก็ใส่กะทิเพิ่มได้เลยครับ เดี๋ยวค่อยปรุงรสกัน อื้อหือ เข้มข้น โดนใจ เอาละ เดี๋ยวรอให้เดือดสักครู่นะครับ เอา <coughs> เอาละครับ พอปล่อยให้แกงของเราเดือดนะครับผม ทีนี้ก็ต้องชิมรสชาติก่อนจะได้ปรุงถูกนะครับ ชิมนิดนึง อืม เดี๋ยวจะได้รู้ว่าต้องเติมอะไรบ้าง อันดับแรกก็คือเติมความเค็มด้วยเกลือนิดหน่อย นะครับ เกลือเสร็จแล้วก็ ตามด้วยน้ำปลาร้านิดหน่อยนะครับ ถ้าหากใครไม่กินปลาร้านี่ใช้เป็น ปลาเค็มนะครับ ปลาอินทรีเค็มนะครับ ผมก็ขาดสารปลาร้าไม่ได้จริงๆ ขาดเดี๋ยวเป็นหวัด <laughs> แล้วตอนนี้ก็เติมความ หวานด้วย น้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะ นะครับผม ความเค็มจัดไปเลยฮะ จะได้ รู้ว่าขาดอะไร ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่ง ผมไม่ตวงนะครับ รอเดือดอีกที อ่าแล้วพอเดือดอีกครั้งเราก็มาชิมกันนะครับ พอน้ำตาลละลายนะครับ น้ำตาลปี๊บ ชิมก่อน ความเค็ม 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 ความหวาน ได้แล้วได้แล้ว แต่มันยังไม่นัว ช่วยความนัวนิดนึงนะครับ ครึ่งช้อนชาพอ ต้องปรุงให้ถูกใจเรานะครับ อาหารของเรา <laughs> อ่า เราจะเสร็จแล้วครับ ชิมอีกรอบนึง หอมมากขี้เหล็ก มีความขมนิดๆ อื้อหือ ขมแบบ ได้อย่างใจอ่ะ พอ จบท้ายด้วย ปลาทูที่เราทอดไว้นะครับ ความเผ็ด ความเปรี้ยว ความเค็ม เอ้ย เปรี้ยวไม่มีสิ ความนัวมาแล้ว จัดเต็ม จบท้ายด้วย กะทิอีกรอบหนึ่งครับ เพิ่มความมัน โอเค เสร็จแล้วฮะ เดี๋ยวจัดจานกันครับผม ทีนี้ก็เสร็จแล้วครับ อืม แกงขี้เหล็กบ้านนาของเรา แกงขี้เหล็กปลาทูนะครับ ใส่เนื้อปลาทู ปลาทูทอด เป็น แต่ว่าวันนี้ผมอยากจะกินดอกขี้เหล็กด้วยแหละ ก็เลยซื้อปลาดำมา จริงๆเนี่ย ถ้าเกิดใครมีคอหมูย่างเนื้อหมูย่าง เนื้อย่างเนี้ยใส่ได้นะครับ ใส่ไปเลยฮะ อร่อย หนังวัวหนังควายที่เขาตากแห้งแล้วมาแช่น้ำก็อร่อยนะฮะ สำหรับคนที่ เพื่อนผมเคยทำให้กินอร่อยทางทางภาคอีสาน ชิมก่อน มีข้าวแล้วด้วย ข้าวสุก <laughs> โอ้โห พริกแกงสามช้อนโต๊ะของผมนี่ ได้ดั่งใจจริงๆอ่ะ พริกแกง ที่ผมตำเองนะครับ เป็นพริกแกงเผ็ดนะครับ โอ้โห ดอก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  ขอดอกหน่อย ขอดอก เครื่องบินดังดีจังเลย <laughs> อยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ แต่ยังไม่เคยขึ้นเครื่องบินเลย <laughs> ยังไม่เคยขึ้นเครื่องบินแล้วก็ยังไม่เคยเห่า <laughs> เอ๊ะทำไมต้องเห่าด้วยนะ เห่าเครื่องบินน่ะ อืม อืม ร่วงเลย อืม ลงตัวมาก อืม ตายแล้ว ดอกอยู่ไหนดอกกระเพาะดอกขี้เหล็ก ตักไปเจอแต่เนื้อปลา ดอกขี้เหล็กอยู่ไหนล่ะ อือหือ คุณเอ๋ย พริกแกงที่ตำเองเนี่ย มันให้ ให้ความหอมแล้วก็ให้รสชาติที่ถึงเครื่องจริงนะ อือหือ อืม อ๋อ โอ้ย อือหือชื่นใจ เอาละฮะ อร่อยฮะ อร่อย ปรุงจนจนถูกใจเราอะ รับรองอร่อยชัวร์ กินง่ายอยู่ง่ายนะครับ กับนายแทนนะครับ ถ้าหากคลิปนี้พอมีประโยชน์กับใครก็นำไปใช้ได้เลยนะครับ สำหรับคนที่ไม่กินปลาร้าก็ ใช้เป็น เอ่อปลาอินทรีเอ่อเค็มก็ได้ครับ ใส่หน่อยครับ เพื่อปรุงรสชาติให้หอมนะครับ ให้หอมให้เค็ม อืมขอ อืม <coughs> เอาละฮะ งั้นวันนี้นายแทนเริ่มจะหยุดไม่ได้อีกแล้ว <laughs> วันนี้นายแทน ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับเมนูบ้านๆของของที่เราชอบกินกันนะครับ แกงดอกขี้เหล็กวันนี้ครับ อือหืออร่อยมาก ถึงเครื่อง <coughs> ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับใครก็นำไปใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ Subscribe แชร์ไปใช้ให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ พูดคุยกันผ่าน เอ่อยุคอมเมนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือว่าทาง Facebook นะครับ Facebook นายแทนชื่อ Facebook นายแทนคนกำแพงเพชรนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ที่จะเข้ามาพูดคุยกันนะครับ แต่บางทีอาจจะตอบช้าหน่อยนะครับ ถ้าเกิดติดงานนะฮะ อืม สดชื่น เมนูนี้ครับกินแล้ว หลับสบาย กินง่ายถ่ายคล่องแน่นอน <laughs> แต่วันนี้นายแทนขอตัวนะครับ สวัสดีครับผม